นี่แรงแกนนะเว้ยสงสัยเมียเราตาไม่ดีเวลาตาบอดนะดูยังไงวะใช่ไหมน้องๆรัก
ดูยังไงวะ ว่าพี่อุ่มอิ่มน่าจะเบลอร์อยู่นะ
สงสัยเล็กซิวปากดีนะ
ไม่พี่ทีมเลิกไปเลยไปเอาน้องแพลวดีกว่า
ไปเอาน้องแพลวดีกว่าเอ้ยชน
น้องแพลว
ไปหาน้องแพลวดีกว่า
สกอร์กากแต่ปากเก่ง
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะทุกคนจารทีมอีกแล้วนะทุกคนวันนี้นะทุกคนผมมีอะไรจะฟ้องคุณผู้ชมอีกแล้วนะทุกคนเนื่องจากว่าวันนี้แฟนผมเขาหนีเที่ยวอีกแล้วนะทุกคนคือเขาเนี่ยไปกินเลี้ยงที่บ้านเพื่อนนะครับแล้วคือตอนนี้เขาทิ้งผมไว้คนเดียว <laughs> ผมคิดถึงแฟนคิดถึงแฟนที่สุดเลยก็นะครับทุกคนวันนี้ผมก็เลยแบบว่าคิดแผนการชั่วร้ายออกนะครับคือผมเนี่ยจะแกล้งเป็นคนเมานะทุกคนเราจะทำเป็นแบบว่าเราเนี่ยไปดื่มหนักมาหรือว่าไปดื่มกับเพื่อนมาแล้วผมก็จะแกล้งเมาในเกมนะครับคือเราเนี่ยจะชวนอิ่มมาเล่นเกม Free Fire แต่ผมไม่รู้ว่าแฟนผมเขาจะว่างเล่นหรือเปล่านะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดผมชวนมาเขาน่าจะเล่นนะครับเราก็ต้องใช้แบบลูกอ้อนลูกอะไรเงี้ยนะครับทุกคนในเกมผมก็จะแกล้งแบบเดี๋ยวด่าเดี๋ยวดีอะไรเงี้ยทุกคนนะแล้วเราก็จะแสดงอาการเมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแฟนเราเนี่ยจะหัวร้อนหรือเปล่านะทุกคนหรือว่าจะมีอาการยังไงนะครับถ้าเกิดผมแบบกินเหล้าเมามาแล้วก็แบบชวนแฟนเล่นเกมอะไรเงี้ยนะครับโอเคก็นะครับทุกคนนะผมบอกเลยว่าอุ๋มอิ่มเนี่ยเขาไม่เคยเห็นผมเมานะครับทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยกินเหล้าแล้วก็สูบบุหรี่นะครับคือแบบนานๆทีกินแต่ว่าแทบจะไม่แตะเลยนะทุกคนวันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ประมาณว่าแบบว่าลองใจแฟนอะไรเงี้ยนะครับมาดูกันว่าแฟนผมจะมีปฏิกิริยายังไงนะทุกคนนะคลิปนี้ผมก็ขอกำลังใจสัก 3,000 ไลค์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามพี่ด้วยนะทุกคนจะครบ1 ล้านละโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะถ่ายห้องให้ดูนะครับว่าผมอยู่คนเดียวจริงๆนะทุกคนอันนี้ก็เป็นคอมแฟนของผมเองนะครับเห็นปะผมมานั่งคอมมาแต่ว่าผมไม่อยากเล่นเครื่องนี้คือเครื่องนี้ผมกากเครื่องนี้ผมเล่นที่ไรผมกากตลอดเลยคือแบบความไวมันแบบแฟนผมใช้อีกอย่างหนึ่งผมใช้อีกอย่างหนึ่งนะครับเราก็เลยจะไม่ใช้คอมนี้เล่นเดี๋ยวผมจะไปใช้คอมที่ห้องผมเล่นนะทุกคนโอเคครับทุกคนอันนี้ก็เป็นสภาพห้องของผมนะครับอยู่คนเดียวห้องคนรกดูของกินอันนี้คือแบบของแฟนผมหมดเลยนะดูกินดิทุกคนแบบกินเยอะมากอ่ะข้างหลังก็ขนมอะไร สภาพอยู่กับแมว2ตัวเอ้ย2คนนี่คือแมวผมนะทุกคนก็น่ารักเลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบว่าที่อยู่แมวนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวตัดไปตอนนี้ผมอยู่หน้าห้องเกมเลยแล้วกันนะทุกคนคือแบบตอนนี้ก็ดึกด้วยนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตี 1นะทุกคนผมก็ต้องแบบไปเล่นเกมในห้องที่มีแม่อยู่ด้วยนะ <laughs> แล้วแม่กูจะด่าไปทุกคนโอเคครับเดี๋ยวตัดไปตอนในเกมเลยแล้วกันนะทุกคนนะ ว่าไงน้องชาย
เอาดีไม่ใช่
วันนี้แบบตอนแรกพี่ว่าพี่จะเล่นคนเดียวเนาะแต่แบบพี่กลัวพี่เหงาอ่ะพี่ก็เลยแบบจะมาชวนเองหน่อยคือแบบวันนี้ผมจะเอาดิมเมอร์นะครับทุกคนมาแกล้งเพิ่มโดยที่เราเนี่ยจะแกล้งเมา
เมาเลยนะ
ใช่เรามีผลิตภัณฑ์ของดีเนี่ยเรา นี่เราเนี่ยจะแกล้งกินสปอนเซอร์แล้วเราจะชนกันไอ้ชนอะไรกัน
ตอนนี้
เอ้ย
เมา
เอาแบบว่าเราเหมือนชนแก้วแล้วก็เล่น Free Fire เลย
อืม
คือแบบถ้าเบียร์กูบานโดนกระทืบคู่เลย
เมาไปเลย
โอเคครับทุกคนอันนี้ก็เป็นการแสดงเท่านั้นนะครับอย่าไปกินเหล้ากันจริงๆนะอันนี้พวกพี่ก็คือแบบ
อืมอันนี้ก็เป็นสปอนเซอร์นะ
อาจจะพี่จะแกล้งแฟนนะครับคือปกติเนี่ยพี่ไม่กินเหล้าเลยใช่ไหมดิม
ใช่ครับ
พี่ไม่กินเหล้าเลยแต่วันนั้นผมจะมาแบบมาดื่มหนักแล้วก็จะมาชวนแฟนเล่นเกมด้วย
อืม
บอกเลยว่าคลิปนี้นะมันกลับมามันกระทืบกูตายเลย
ก็ทำไมพี่กระโดดพี่โดนกระทืบทุกวันเลยนะ
ก็แบบวันไหนไม่โดนตีก็มันนอนไม่หลับอ่ะ
เอ้ยเอาอ่ะเอาอ่ะคนมาคนมา
ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดไม่มีกระทืบก็ไม่ใช่ช่องจารทีมนะครับทุกคนนะก็ฝากกดติดตามให้พี่ด้วยนะทุกคนฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วย
ใช่ครับ ครับฝากกดติดตามช่อง DJ Dreamer ด้วย
โอเคเดี๋ยวผมจะไปเปิดคอมแล้วก็ไปติดต่อพี่อุ๋มอิ่มเลยนะครับทุกคน
มามามา
อ่ะไปเจอกันโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ในหน้าแชทแล้วนะครับคือแบบเนี่ยคือแบบไม่ได้คุยกันตั้งแต่วันพุธอะ
ฮู้
พูดถึงวันพฤหัสวะก็แบบไม่ได้คุยกันเลยนะครับทุกคน
เป็นไรครับเป็นไรทำไมถึงไม่ได้คุยอ่ะ
ก็เมียไปเที่ยวไงแล้วก็ไม่ได้คุย
อ๋อ
เขาก็ไม่ทักมาเลยนะไม่แบบไม่หิวเลยลืมกูไปเลยตอนนี้เว้ยทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะไม่โทรนะผมจะเขียนไปเพราะว่าถ้าเกิดเราโทรเนี่ยเขาจะรู้ว่าเราไม่เมานะทุกคนอ่ะเดี๋ยวทักเลยแล้วกัน
เออ ใช่ลืมแล้ว ทักไปทักไป
เธอจะอยู่ปะวะเอางี้ไหมแบบโทรไปแล้วก็ตัดสายไหมโทรไปแล้วก็ตัดสายทิ้งนะครับ ว่างไหมครับ
เออวางไหมวางไหม
ว่างไหมครับบอกไปบอกไป
เอาวางไหมนึกว่าวางไหม
อะไรต่อมาอะไรเล่นเกม
เล่นเกม
กับเขา
กับเล้า
กับเขากับเรา
แบบเมาหน่อยเมาหน่อยเออแบบ
มากับเราหน่อย
น้อยเออเนี่ย ภาษาอะไรก็
เล่นเกมกับเรา อยากอ่ะดูไปสองงงย่อย
หน่อย เออ
อันนี้ไงมั่วๆเล่นกับเขาหน่อย
เออ เต็งเป็นไร
เล่นอยู่ว่า
เล่นอะไรอ่ะ
อยู่ว่า เรียกเป็นไร เขาแค่อยาก
เออต้องมีภาษามั่วด้วยภาษามั่วด้วย
เล่นเกม เล่นเหนียว
เออ
อยู่บ้าน ก็คือ เราก็ this
เออ this
ดิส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  มีด้วยปะเนี่ยมีด้วยวะ
นี่ไงนี่ไง this
เอ้ยเดี๋ยวกูปรับปุ่มก่อนเดี๋ยวกูเล่นไม่เป็นโอเคครับทุกคนอันนี้ผมก็เซตตั้งค่าปุ่มเรียบร้อยนะครับตอนนี้แฟนหัวร้อนแล้วแม่งด่ากูแล้วนะ this this this
ไอ้เขาบอกไง this
this ที่รัก ที่รักที่รักแบบนี้ ที่รัก ฮัลโหลเธอ
อะไร
เล่น Free Fire กัน
มันไม่โทรมาให้เข้าดีมาทำไม
พี่อยากเล่น Free Fire เธอ
เสียงไปเลย
ฮะเจ็บคอเฉยไม่เป็นไรอะเธออยู่ไหนหรอแบบเขาหาชื่อเธอไม่เจอเลยที่รัก
บ้านเพื่อนไง
นี่เธอเล่นที่ไหนที่รักเล่นมือถือเล่นคอมที่รัก เฮ้ยคอมเหรอคอมว่าเพื่อนมีคอมด้วยเหรอเอาหรูว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ว่าหรูเลย
แล้วเขาอาจจะรวยแบบพี่ทีมก็ได้นะเนี่ย
นั่นไง
อะไรเนี่ย
อะไรเหรอที่รัก
เป็นบ้าอะไรกันอะ
เอาไม่มีอะไรพอดีแบบ ปวดหัววิงเวียนศีรษะนิดหน่อย
ชน ชนเออ
คือชวนมาเล่นเกมมาแสงอะไรตอนเนี้ย
ให้นอนไม่หลับไงพี่ก็เลยจะอยากแซดกับเธอที่รัก
เออ
<coughs> เฮ้ยทำไมเกมฟีไฟก็หนุ่มเหมือนกันนะเนี่ย ที่รักโอ๊ยเธอทำไมเธอสวยแกเตงทำไมเธอสวยอย่างเงี้ยเอาเยี่ยผิดคนด้วยวะพี่กูอยู่ไหนวะไปอยู่โน่นเตงจ๋าหายไปหลายวันเลยนะพี่ถึงเธอมากเลย
อะไร จะหาแฟนใหม่แล้วเนี่ย
ทำไมต้องหาแฟนใหม่ด้วย
เบื่อ
เตงเราจะลงไหนดีที่รักพี่ให้เธอเป็นหัวเลยพี่วิ่งไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยมองป้าเป็นข้างล่างเลย เอาทำไมกูล่วงอ่ะเอาเธอโดดเธอดูแลพี่ด้วยนะพี่ <coughs> จะอ้วก
เออนี่ปุ่มอะไรวะพี่
ไม่ อ้วกอะไรเมาเหรอ่
แล้วปุ่ม แล้วพี ดื่มนิดหน่อยที่รัก แต่พี่ก็ดื่มแค่ดื่มอ่ะนั้นเราทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกเพราะว่าพี่คิดถึงเธอเสมอเฮ้ยชนชนชน
จนไหน
เอ้ยชน
อะไรกินเหล้าเล่นเกมไปด้วยเหรอ
เออใช่ที่รักพี่อยากเล่นกับเธอไม่อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเมาเป็นไงไงที่รักเออแต่เมาก็เมาอะไรเนาะ
อะไรวะ
โอ้ยเฮียกูไม่มีปืนด้วยโอ้เตะหน้าเพียบเลยเตะ เตะเฮียโคตรเยอะเลยคน
โอ้ ยคนเยอะเกินโอ้ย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 ว้า
โอ้ยเฮียมันเยอะ แม่งเอ้ยเฮียมาชูดิ
ชนเลยวะอะไรวะ
เอาเครียดว่ะแม่งโอ้ตายเลยเฮีย
อะไรวะ
กูไม่ทันได้หยิบปืนเลย
โอ้ยไม่ทัน
เอ้า
เฮียโอ้เบียร์แม่งไปช่วย
มันทำไมพี่ไม่แบกพี่ทีมวะ
เออไปไม่อยู่ไม่แบกไม่แบกเลยวะเฮ้ย
โอ้ย
เอ้ยโอ้แรงล่วงเลยรถดิมเบอร์
เออ
เขาหัวร้อนเราอะเฮ้ยว่าไงวะน้อง
เออหัวเราะอะไรวะ
น้อยไม่ด่าวะ
เออ
หมดไอ้หมดขวดเลยหมดขวดเลย
เอาหมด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 เอาหมดหมด
โอ้รสชาติโคตรดีเลยเล่าอะไรวันเนี้ย
เตงไปกินเหล้าได้ไงอะเตงไม่ชอบไม่ใช่เหรอ
ไม่พี่ชอบแล้วพี่ไอดีพัดดื่มเนี่ยพี่ดื่มเป็นแล้วตอนนี้พี่แบบพี่โคตรติดเลย
เฮ้ยบอกมาดื่มที่ไหนน้องแพรวน้อง
มึงอ่ะมึง
เหม่ง
เอา
แพรว
เมาทั้งคู่
แพลวไหนวะเออไอ้แพลวเอออย่าเรียกว่านะน้องแพลวอ่ะ
น้องแพรวเฮ้ยน้องแพรวมาหาหน่อย
เออไปจำได้วันนั้นที่เราไปร้านนั้นนะเออเรากินกันอร่อยมากเลยนะ
อืมใช่
ไอ้เชี่ยจะผ่านแล้วลืมเมียอยู่เนี่ย ตายแล้วกูเกม
เพลไหน
ไม่มีแมวไม่มี
แพรวไง
ไม่มึงอย่าพูดดิเชี่ยเดี๋ยวไปจำได้
จับได้อะไร
ไม่มีอะไรที่รักไอ้ชน
เฮ้ยเมาแค่นี้แหละคนเมาพูดไปเรื่อย
อะไรวะเล่นเกมไปด้วยกินเหล้าไปด้วย
หนึ่งนาทีหนึ่งกรึบหนึ่งนาที
เออ
เมา
เธอแบกเขาด้วยนะ
เธอแบกเขาด้วยนะเธอแบกเขาไม่ได้เราพรุ่งนี้แบบพรุ่งนี้ต้องกระทืบเมียโชว์ชวนน้องอะใช่ไหม
ใช่ใช่
แบกด้วยลงที่ดีๆไม่เอาแบบเมื่อกี้แล้วลงแล้วโคตรกากเลยอ่ะเข้าใจไหมเล่นให้มันดีๆหน่อยน้องไม่ใช่ว่าพี่ไปตายใช่ปะ
แล้วทำไมไม่แบกอ่ะ
จะลงอะไรของเธอเนี่ยตีนโคตรเยอะเลยเต็งเธอหันเดินจะลงอะไรของเธอเนี่ยโอ้จบแล้วเขาตายทำไงอ่ะไม่ไหวเลยเรื่องแบบเนี้ยคือแบบว่าเล่นเก็บแรงนะเว้ยไม่ได้เล่นมันเล่นแรงลวกนะ
ไม่ไหวเลย เออ
เก็บแรงบ้านพี่เหรอแรงพี่อยู่
เข้าใจปะ
silver
silver เอากู silver วะกูแรงกูไปอ่ะ
เอ้ยแกมาเตอร์
เอ้ยมาดูยังไง
เออ
นี่แรงแกนนะเว้ยสงสัยเมียเราตาไม่ดีเมียเราตาบอดนะดูยังไงวะใช่ไหมน้องๆรัก
เออ ดูยังไงวะ ว่าพี่อุ่มอิ่มน่าจะเบลอร์อยู่นะเนี่ย
สงสัยต้องกระเทืบเมียโชว์น้องละเอ้ยไม่ไหวแล้ววะ
เออ
ตายอยู่ไม่ไหวแล้วนะเธออยู่ไหนนะเธอมาดูแลเขาหน่อยดีเอง
ไม่ได้ก็ตายไปซะ
โอ้เธอพาเขามาเล่นอะไรเนี่ยเขาอยากแบบให้เธอมาแบกนะเขาอยากเล่นเกมนะที่รักพาเขาขึ้นแกน
เออ
ทำอะไรเนี่ย
เออ
เต็ง
โอ้ยพี่ทีมพี่ทีมไอ้ยพี่ทีมคนใครยิงมีคนยิงมีคนยิง
ใครยิงไว้เอ้ย ตกใจใครยิงวะ
เออ
โอ้โห เด็ดหลับเมื่อกี้เอากูหลับเหรอเนี่ยโอ้ลืมเลย
เออ เออพี่หลับอ่ะ
โอ้ยแค่เอ้ยกูหลับได้ยังไงวะได้เล่นกับเมียด้วยหลับได้ไงวะไม่ไหวเลยเมียก็ไม่ปลุกเลยอะไรวะได้เมียยอดแย่แห่งปีเลยเนี่ยโอ้
อ๋อ
ตบไหมจะได้จบ
ตบอะไรวะเอ้ยไม่กลัวนะไม่กลัวนะยิ่งเมานี่บอกเลยเมียนี่ยังเมียกระทาได้บอกให้ตอนเมาเนี่ย
อ๋อเหรอ
จะกระทืบตักเตะเลยบอกให้เนี่ยบอกเลยอย่าให้เจอหน้านะน้อง
อ๋อโอเค กลับไปเจอกัน
กลับวันไหนอะพี่
กับวันไหนจะได้ไม่อยู่เฮ้ยไม่เชื่อหรอกอย่ามาอำ
กลับวันนี้แหละ
อ๋อแล้วที่พี่นัดน้องแพรไว้อะพี่ทีม
แล้ว น้องแพลวไหนอ่ะเอ้ยไม่แพลวบ้านมึงเลยไม่มี
แพลวไหน
แพรวไอ้เนี้ย
ไม่มีจะไปแพลวไหนนะคือ
แพรวที่อยู
มึงก็ทำให้กูชอบโดน
่ธรรมศาสตร์อะ
เอ้ย
เฮ้ยเก็บเสียงเอามา
เอาไปให้อ่ะมีอะไรวะน้องฮะ
เอาเก็บเสียงมา
เออ
ไอ้เหี้ยเปิดกระเป๋าตัวอะไรวะเนี่ยมึงดูเขาเล่นดิเฮ้ยน้องดิมน้องรักชนดิ
เออ เอาชนหน่อยดีกว่าโอ้ยอะไรวะเล่นอย่างงี้
ชนได้ เล่นอย่างนี้เล่นอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเล่นไปกินไปนี่เอามือที่ไหนเล่นเนี่ยฮะ
เอาก็ดื่มอีกมือนึงดื่มอีกมือนึงเล่นไงทำไมอ่ะน้องิ
เก น
อ่ะ สงสัยเขาไม่เชื่อว่าเราเมาอ่ะพี่
ไม่เชื่อปกติคน
ไม่เดี๋ยว
เฮ้ย
ไหนก็ไม่กัน
ก็รู้ว่าจะเมาจริงหรือเปล่า
คนไหนไม่รู้เรื่องเลย
อะไรวะ เอ้ยหยุดหยุดก่อนดิชนกินไงกินกิน
แต่เอาเก็บเสียงเอามา
เก๊ไอ้วัน
เอ้ยมันควร
ขวดที่สองแล้ว
เอาเก็บเสียง
ไม่ให้มีอะไรไหมน้อง
อ๋อ
อยากเอาก็ไปเอาที่บ้านเลยไม่ให้ไปแล้ว
เอามา เออเดี๋ยวเจอกัน
อ้าย
เอ้ยมาดิครับกลัวปะล่ะครับดีเมอร์บอกมาได้ทุกที่เลยดีเมอร์ไม่กลัวใช่ดีเมอร์บอกได้ทุกที่มาเลยมาเลยอยากเจอมาดิครับกลัวที่ไหนอะครับไปไปเอ้ยอย่าตีนมา
อืม เออ
อัดตัวร้อนเอ้ยแตกหนึ่ง
ไอ้
เฮ้ยโอ้โหเมายังโหดขนาดนี้มึงดูดิน้องไอ้เหี้ยน้อง
พี่โอ้ย โอ้ ย
เอ้ยเหี้ยใครยิงเมียวะ
ไอ้มันคมจังวะอ้า
อ้าย
ช้อนช้อน
เกือบตายชน
ช้อนช้อนเออตัวนี้
ชนอีก
อะไร
ไอ้เหี้ยโคตรชอบเลยเมียอะไรประโยชน์นะผมไม่รู้จะเล่นทำไมอ่ะ
เชี่ยอย่างฮา
เฮ้ยมันใช่เรื่องฮาวะน้องถามจริงฮะ
เออมันใช่เรื่องฮาหรือเปล่าฮะ
ใช่เรื่องฮาถามจริงฮะ
ใช่เรื่องตลกไหม
มีปัญหาอะไร
ไอ้ใหญ่พี่นะพี่ช่วงนี้พี่โหดในพี่เตะได้เตะเมียโชว์เลยเฮ้ยกูเตะเมียไหมฮะ
มีปัญหาอะไร
ไม่เคยอะพี่
มึงรอกลับมาก่อนกูเตะโชว์เลย
จะเตะโชว์นะพี่บอกไอ้บอกกันนะ
งั้นเตะโชว์เลยเตะก้านคอด้วยไหนเจอหน้านะน้องเรียกก็กากแบบนั้นไว้จะตามพี่ดิเดี๋ยวคนเมานำเองใช่ไหมน้องเล็บ
อ๋อไอ้อันนี้ปุ่มอะไรวะพี่
ผมเลยมันจะกดนะพี่เดี๋ยวกูใส่มวยเลยนะไอ้
เฮ้ยมาดิเอาไงวะเอาไงอ่ะเฮ้ยเอาไงอ่ะเอาไงเออ
อ๋อจะเอาไงวะเฮ้ย จะเอาไงกูวะ จะเอาไงเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเกินไปเนี่ยอย่างเงี้ย
เฮ้ยมึงเกินไปนะ เฮ้ยมึงจะเอาไงวะ
เออ
ตัดเมียก็เล่นกากเลยมาไหม
เออกากขึ้น
กากบ้านพี่เหรอ
เอามาด่าบ้านพี่ทำไมอ่ะน้องมีปัญหาพี่มั้ย
ทำไมอ่ะ
เออ
เมานะเฮ้พี่ไม่กวนน้องนะไม่หมดเลย
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
รู้อะไรไม่เคยรู้ว่าไม่เคยเจอด้วย
เออ รู้อะไร
รู้อะไรใช่ไหมน้องดิมน้องดิมน้องรักใช่ไหม
อืม เฮ้ยพี่อันนี้
เนี่ยมึงมากดเคี้ยอะไรกูไม่ไหวอะนะ
โดดไงเป็นหรือเปล่าโดดอ่ะ
กูโดดทำไมวะอ๋อ ใช่ไหมอันดับหนึ่งไอ้เหี้ยคน
เฮ้ย คนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร
โอ้ขนาดกูโอ้แบบยิงแต่ตัวยังตายคิดดูแล้วละกันไอ้เหี้ยมึงดูเมียกูดิสัตว์ไอ้ยิงทีไรไม่เก็บแต่ของดูดิ
เฮ้ยพี่ เออว้าว
มันเป็นยังไงวะเฮ้ยฮะมันบ้ามันเอาไอ้เหี้ยเห็ดได้หวะเนี่ย อ๋ออย่าโดน โอ้
ปัญญาอ่อน
อ้าว
ปาดเดียน้อง
กลับมานี่กระทืบโชว์นะ
อย่าให้เจอหน้าบอกเลยไม่ไหวแล้วนะน้องปัดเดียพี่อะไม่เคยเจอวิธีมจระเข้ปัญหากันแล้วชนน้องชนให้
มาดิ
จอนไหน
พูดละเครียดว่าเมียกากไอ้ชนนะ
ไม่ไหวแล้ว
โอ้จะกินอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
ทำไมอะ
เฮ้ยนี่หมดไปกี่ลังแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่เป็นไรซื้อมาเยอะไอ้เหี้ยกินจนเช้าไม่หมดเลย
เอ อ
นี่กินเหล้าหมดเป็นลังเลยเหรอ
ตอนนี้ กินแล้วเล่นโหดอ่ะที่เขาชวนเธอมาเล่นนะว่าเขาแบบเขากินแล้วเล่นโหดเนี่ยอยากเธอเห็นฝีมือเขาตอนนี้เขาฆ่าไป3
อืม
ตัวแล้วที่รักแมวโหดไหม
เฮ้อ
เล่นตอนเมาแบบเจอกูแบบสับสะขบใจหาทุกคนเลยตอนเนี้ยทุกคนครับตอนนี้ผมปิดไมค์อยู่นะทำไมมันไม่หัวร้อนเลยวะแปลกนะเมียผมเปลี่ยนไปปะวะมันไม่หัวร้อนเลยวะนี่แบบผมก็ไม่รู้จะทำตัวยังไงให้เมานะครับผมชนไป10 รอบแล้วมันยังไม่ด่าเลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวกลับไปเปิดไมค์กันเอ้ยเจตีเหรอที่รัก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะตายจะตายวายวาย
ยังไงโอ้ตายตายโอ้ตายตาย
โอ้ยตบน้ำหน้าตบน้ำหน้า
ใครยิงเมียกูไว้สัตว์
เอ้ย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 
โอ้เมียกูเรียกว่ากากเลยดูดิกลับมาดิไปไหนอะเด้อ
เออเล่นเป็นปะเนี่ย
โอ้ ยวีโว จบแล้วเอ้ยเมียกูเล่นอะไรวะเนี่ย
โอ้ย
เอ้ยฟุกเอ้ยไม่เชื่อไม่ฟุกเมื่อกี้เรายิงไปเท่าไหร่แล้วเรายิงไป10 นัดเลยนะเมื่อกี้
เฮ้ยเก็บเสียง
อะไรเก็บเสียงอะไร
เอออะไร
น้องเล่นกากเนี่ยปากเดียวใช่ไหมฝีมือก็ไม่เท่าไหร่นะกูโดนยิงไอ้เหี้ยใครยิงวะ
เฮ้ยเฮ้
โอ
ย้
ยิงไม่ยิงที่เผยเยอะเลย
เอ้ยพี่ทีมยกหน่อยดิ
ยกอะไรกูตายยังไงเนี่ยกูตายกูเริ่มจะตายนะเมื่อกี้
หน่อย โอ้ย
เมียแม่งไม่ช่วยเลยไหนวะใครยิงวะเมื่อกี้ไอ้เฮ้ยโอ้กูแม่งเฮ้ยยิงแต่กูเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้ครั้งเฮ้ยทำไมต้องลาดพี่ด้วยวะพี่ไม่เข้าใจเลยอุ๋ม
เออ
Channel ฮะ
ทำไมอะ
ทำไมต้องลาพี่ทีมสุดหล่อด้วยไม่เข้าใจ
เออ
ทำไมอะ
เล่นเก่งแค่ร้านนะครับน้องอย่าให้เจอแล้วอย่าให้เจอกลับบ้านมาอย่าให้เจอนะไม่บอกเลยเจอรู้เรื่องเลยเรารู้เรื่องเลย
เดี๋ยวรู้เหมือนกันเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
แล้วเมื่อไหร่น้องแพลวจะมาพี่
เมื่อไหร่น้องแพรจะมาไม่ไหวแล้ว
เอาตีนมาก่อนไหมเอาไหม
อะไรตีอะไรวะ
ตีอะไรไม่รู้จักตีนะครับน้องรู้จัก
ตีนพี่เนี่ย
เออ
แต่สาวๆรู้จักตีนะครับเฮ้ยชนนี่ชนนี่เบื่อเมียไว้เฮ้ย
กินกินได้กินได้กินได้
เจอ กินอะไรกินอะไรกันหน่อย
อืม
กินเยอะๆกินเยอะ
อืม โอ้ยจะอ้วกแล้วเนี่ย
น้ำรสชาติดีมากเลย โอ้รสชาติกินแล้วเปรี้ยวเปล่ากินแล้วอยากติดเมียขึ้นมาทันทีเลย
ๆเดี๋ยวก็ได้เตะ
มาน้องมาพี่กูโดนยิงเยอะเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลังหลัง
ไอ้ไม่ยิงวะแม่งไอ้ชอบตุ๋ยตูดเหรอเว้ยมึงเป็นไรวะกูถามจริงอะ
ไอ้ โอ้ยแล้วพี่อิ่มอุ่มเขาไม่ช่วยเลยวะ
อิ่มอุ่มอยู่ไหนอิ่มอุ่มอ่ะเฮ้ย
มันอยู่ไหน
เอ้ยอิ่มอุ่มไม่ช่วยเลยอิ่มอุ่มอ่ะ
เออยิงยิงหน่อยดิโอ้ย
มันอยู่ไหนล่ะ
ข้างหลังนะอิ่มอุ่มโอ้อิ่มอุ่มมันจะถามอยู่ไหนอ่ะโอ้หลังเราไงอิ่ม
หลังไหน
เออมีหลังเดียวอ่ะ
อุ่ม โอ้ยไปนู้นแล้วเนี่ย โอ้ยอิ่มอุ่มไม่ช่วยเลยอิ่มอุ่มอ่ะโอ้อิ่มอยู่ไหนอ่ะอิ่มอุ่มไปไหนอ่ะอิ่มอุ่มอ่ะมาอยู่ทางนู้นนะอยู่ทาง60อ่
โอ้ ย
เห็นแล้ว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 
ะ อิ่มอุ่มยิงมันดี อันนั้นอะไรเนี่ยกูโดนยิง
โอ้ยมันคมมันคมตัวนี้มันคม โอ้ย
เข้าวงก่อนลูก
อะไรวงอะไร
วงอะไรรู้จักวงอ่ะรู้จักแต่คานข้านเข้าใจไหมโอ้มันดูกูยิงเนี่ยเหี้ยกูโดนเลยไอ้
โอ้
ไอ้เหี้ย
ย อ้า
เกือบตาย
วอ้าว
โอ้
อ้า
ย
ย
แม่งหวดแค่นี้เหรอวะนั่นจริงไอ้
ไม่เจอแต่ไก่วะไม่เข้าใจเลย
เฮ้ยเมียเราก็เหมือนไก่อะดูดิเดินเด็กเดียวไม่ยิงเลยไม่ยิงเลย
เออเหมือนกัน เออหนึ่งหนึ่งไปก็แพ
เอ๊ะชนดิชน้ดิชนดิ
ชนหน่อยดีกว่า
เอ๊ะ ชนชิวเลยสัตว์เลย
ไม่ทำไมเขาเงียบแปลกๆวะ
ทำไมอยากให้ด่าเหรอ
ไม่โหดเลย แล้วด่าดิน้องด่าดิพี่ไม่กลัวนะไม่บอกเลย
เออ
จะแบกหาประแสงอะไรฮะ
เฮ้ยทำไมน้องปากดีจังเลยอะน้องปากดีมากเลยนะพี่
เดี๋ยวเจอพี่เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวเจอ
โอ้ย
มาเจออะไรไม่เจออะไรด่าจริงเฮ้ยเหี้ย
เจอตีนไง
เออ
ตีนเฮ้ยกูโดนยิง
โอ้ย
โอ้ยอิ่มอุ่มทำอะไรวะอิ่มอุ่มอ่ะ
เออสายมา
มันจะสายอะไรล่ะ โอ้ยอิ่มอุ่มแม่งล้านกูเอ้ยอิ่มอุ่มไปหมดเลยอะอะไรวะ
เออ อะไรวะ โอ้ยเลิกไปเถอะวิ่งแล้วเนี่ย
โอ้ยเล่นแบบนี้ไม่เล่นว่าละ
เลิกไปเลยเลิกเลยพี่ทีมเลิกเลย
โอ้ดูดิ เขาด่าเราว่าแรงซิลเขาอะแรงซิลเว้ยเราอะแรงโกเขาดูผิดคนเว้ยเมื่อกี้
หรอพี่ทีม
แรงซิลปากดีนะ
ไม่พี่ทีมเลิกไปเลยไปเอาน้องแพลวดีกว่า
ไปเอาน้องแพรดีกว่าเอ้ยชน
น้องแพลว
ไปหาน้องแพรดีกว่า
สกอร์กากแต่ปากเก่ง
เอ้ยปากเก่งอะไรน้อง damage พี่ปันโหดนะน้องรัดพี่นะเอ้ยไปเดี๋ยวชนแล้วเดี๋ยวเราไปกึบกันต่อที่ร้านดีกว่าร้านเกะอะไรเงี้ย
อะไร เออเฮ้ย3 2 1 เออร้านเกะ
ร้าน
นะ
ต่อ
ไหนเดี๋ยวเจอกันกลับไปนี่เจอกันพี่ทีมจะกลับแล้วเนี่ยเดี๋ยวรู้
ไปออกเลยออกรถเลยออกรถเลยไปไป
ไป ไม่อยู่แล้วกลับมาไม่เจอ ไปแล้วนะไปแล้ว
ไปออกรถเลย
ไม่อยู่แล้ว
ได้เดี๋ยวเจอกัน
ไปเมาต่อดีกว่าใช่ไหมนะน้อง
ออกเลยออกเลย
เออเดี๋ยวเจอกัน
เออเดี๋ยวน้องแพลวก็มา
ไปแล้วเบื่อเธอว่ะกินเหล้าต่อดีกว่าที่รักไปแล้วนะคนสวยโอ้ยชิมหายเลยเฮียไม่ออกจากห้อง
ออกนิดเลย เตรียมตัวเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดนตีแน่นอน
ไม่ เราไปบ้านพี่เนวกันดีกว่าเราหนีไปบ้านพี่เนวกัน
ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวหลังจากที่ผมอัดเดี๋ยวผมจะไปนอนบ้านเนี่ยกูไม่อยู่แล้ว
ไปดีกว่า
ไม่อยู่แล้วแล้วมันกลับมาผมไปตามกระทืบพี่นุ่นชัวร์เลย
ดีวะพี่
ก็นะครับก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบเสี้ยนตีนล้วนๆเลยไม่มีเลยแบบไม่โดนตีนเมียแล้วแบบ
ใช่
นอนไม่หลับไงใช่ไหม ก็นะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามน้องดิมหลักเอ้ย
น้องดิมรัก
กูเมาจริงกันตอนนี้เมาสองวัน
มาสปอนเซอร์
โอเคทุกคนก็อย่าลืมไปกดติดตามน้องดิมของผมด้วยนะครับน้องรัก
ครับผมขอบคุณครับ
ของพี่นะครับคือช่วงนี้แบบไปแซงต้องขึ้นเลย
ไม่
แซงตอนรถชนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับว่า14วันพวกพี่จะติดโควิดหรือเปล่านะทุกคนนะ
14 วัน โอ้ ไม่เอาพรุ่งนี้ให้รอดก่อนดีกว่าพรุ่งนี้จะโดนตีนหรือเปล่า
โอเค เอ้ยไม่โดนโอเคทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้ว